มีลูกค้าส่งอะไรมามาดูพร้อมกันครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เป็นเหรียญเป็นของสะสมต่างๆผมยินดีรับซื้อนะครับมีทั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านรับหมดครับถ้าตรงตามที่หานี้เป็นเหรียญอะไร กันครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างอ๋อมาแรก ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคานะครับหลักร้อยถึงหลักหมื่นมีราคาหมดนะครับแบบนี้ใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่เหรียญราชการที่6นะครับ อ่านี่รัยการที่6แล้วก็รัชการที่5นะครับแบบนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับความแพงของเหรียญอยู่ที่โพโนะครับสังเกตที่โพโโพศจะต่างกันและราคาก็จะต่างกันนะครับโอเคครับ